ตัณหา รัก ทรัพย์สินศฤงคาร เหมือนกับหอกสุบตีน เหมือนกับหอกสุบตีน คือกันนั่นแหละ บางผู้บางคน มานั่งสวดมนต์อยู่ ทำวัดเสาวัดแรงอยู่ มานั่งจะเจริญจิตภาวนาอยู่ มันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้ง่ายได้ไม่ออกสู้กับความคิด อาตมาก็เชื่อว่าหลวงพ่อพระครูเนี่ยท่านก็สู้เหมือนกันนั่นแหละ ลางเทื่อลางที่นี่มันขี้คร้าน ไอ้โตกิเลสนี่มันขี้คร้าน ความขี้คร้านนี่คือกิเลส มันก็สิบอกว่าครูบา สิมานั่ง หลังคดหลังแข็งอีหยังอยู่นี้ คือบ่ออกไปสร้างบ้านสร้างครอบครัว บ่เห็นว่าหมู่เขาเป็นอันนั้น หมู่เขาเป็นอันนี้ หมู่เขาได้ดิบได้ดีเบิดแล้ว บ่เห็นว่าหมู่เขา มีหน้ามีตามีเงินมีทอง มีครอบครัว สิมานั่งคดหลังคดหลังแข็งอีหยังวัดก็บ่แม่นวัดเจ้า ศาลาเขาก็บ่ให้ดอก บวชจนตายเขาก็บ่ให้ อันนี้ความคิดที่เป็นไฟกิเลสเด้ กิเลสมัน ต่อสู้กับกิเลสนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้ มันหลวงพ่อเพิ่นบ่ได้คิดนำทรัพย์สินศฤงคารต่างๆบ่ได้คิดว่าสิไปเฮ็ด ไร่ใส่นาบ่ได้คิดว่าจะไปทำธุรกิจไม่ออก ต่อสู้
เข้าใหม่
เนี่ยต่อสู้กับ กิเลสต่อสู้กับความคิดของตนเองนั่นแหละ
แค่น้องอ่ะ
จนสามารถทำให้ท่านนั้น เอาชนะกิเลสทั้งหลายทั้งปวง อยู่เป็นเนื้อนาบุญของญาติของโยม
ที่
ญาติโยมกราบไหว้ญาติโยม มากราบมา ไหว้ก็กราบด้วยใจสนิทใจว่าท่านนี่แหละคือพระแท้ เป็นพระที่ดีของสังคม เป็นพระที่ดีของชุมชนบ้านเรา
ว่ามัน
กราบด้วยความ
มัน
สบายใจ
อยู่ในหนอง
นี่หลวงพ่อเพิ่นสู้แบบนี้ญาติโยม ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกว่า กลัวสิรอดปากกาปากเหี่ยวมาบ่ธรรมดา ชีวิตของพระ บ่แม่นสบาย หลายคน
ไหล
ญาติโยมหลายคนมักจะบอกว่าโอ๊ย บวชเป็นพระสบายสิตาย
ไปเฝ้าเขา
การสิการสิสบายก็ลองมาบวชเบิ่ง
ให้เขาเขาบอก
นะลอง
เออไม่ได้ไป
อาตมาว่าบ่เกินเจ็ดมื้อดอก บ่เกินเจ็ดมื้อ
ก็ตามเขาเห็น
กันว่าพระสบายว่า
ตามเห็นหนอนเบิดใหม่
ต่อสู้ ทั้งความคิดของตนเอง
ไปเล่น
ความคิดก็คือกิเลสนั่นแหละมันปรุงแต่ง ต่อสู้ความคิด ของญาติของโยม บางครั้งบางทีญาติโยมก็คิดแบบหนึ่ง พระก็คิดแบบหนึ่ง
แต่มันไปทางเขาบอก
ก็ทำให้เกิดทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่บ่แม่นวัด
ว่าเจอ
สุวรรณวงศารามเฮาดอก หม่องอื่นพุ่น เป็นต่อสู้กันผู้นำชุมชนก็ว่าจังซึ่งเจ้าวาดก็ว่าจังหนึ่ง ว่าคนละคนละคำเว้าน่ะนะคิดคนละแบบ ทางวัดก็จะคิดแบบหนึ่งทางบ้านก็จะคิดแบบหนึ่งในที่สุดก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ในที่สุดก็หอบบาตรหอบจีวรหนีซะแล้วครูบาหรือบ่ซั่นก็ทิ่มบาตรทิ่มจีวร ไปแต่ว่าเพราะ หลวงพ่อพระครูของเรานี่เป็นพระใจเด็ด เป็นพระ ที่ น้ำใจสิงห์ พระใจสิงห์ใจเด็ดท่านไม่ยอม ศิโรราบให้กับ กิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวง เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันที่พระองค์จะตรัสรู้นั่นแหละ นาง ตัณหานางราคานางอรดี มายั่วยุมายั่วยวน ให้พระองค์นั้นได้ทิ้ง บัลลังก์ พระองค์ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ หลวงพ่อพระครูของเราก็เหมือนกัน ท่านก็สามารถที่จะเอาชนะ กิเลสทั้งหลายทั้งปวง จนกระทั่งเอา ชีวิต ถวายในพระศาสนาเรียกว่าบวชถวายอกในพระศาสนาบวช จนถึงวาระโอกาสสุดท้าย พวกเราจึงได้มาบำเพ็ญบุญกุศลอุทิศ กัลปนาผลให้กับท่าน